Namaste วันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะคะ กับโยคะ Challenge กับ KruNew ค่ะ ท่าในวันนี้นะคะก็คือท่าที่ชื่อว่าปุรโวตนาสนะค่ะ หรือว่า reverse plank ค่ะ เราเริ่มท่านี้กันเลยค่ะ เริ่มจากนั่งเหยียดขาสองข้างมาด้านหน้านะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นวางสองมือไว้ด้านหลังนะคะ ปลายนิ้วชี้เข้าหาลำตัวค่ะ ให้ฝ่ามือห่างจากสะโพกประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะ กะไว้นะคะ ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะ ห่างจากสะโพกค่ะ จากนั้น easy option นะคะ สำหรับคนที่ยังมีแรงแขนแล้วก็แรงหน้าท้องไม่พอนะคะ เราจะใช้วิธีการตั้งเข่าสองข้างชันขึ้นแบบนี้ค่ะ เตรียมนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ ยืดอกหมุนหัวไหล่ไปด้านหลัง หายใจออกค่ะ เรายกสะโพกขึ้นมาค่ะ ยืดอกไว้นะคะ พยายามยืดอกหมุนหัวไหล่ไปด้านหลังสะโพกยกขึ้นค่ะ จะรู้สึกตึงบริเวณหัวไหล่แล้วก็ต้นแขนนะคะ กดค้างชิดติดอกไว้ค่ะ ลำคอผ่อนคลายให้สบายนะคะ เขม่วหน้าท้องค่ะ ค้างไว้ห้าลมหายใจ ครบห้าลมหายใจแล้วหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกค่ะ ลดสะโพกวางลง เหยียดขาสองข้างมาด้านหน้าค่ะ option ต่อไปนะคะ เราจะวางข้อศอกสองข้างไว้ด้านหลังค่ะ กะไว้นะคะ ให้ข้อศอกกับหัวไหล่อยู่ตรงกัน แบบนี้นะคะ คว่ำฝ่ามือลงไปที่พื้นนะ เท้าเหยียดตรงมาด้านหน้าค่ะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆค่ะ ยืดอกยกสะโพกขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ ยืดข้อเท้าลงไปค่ะ ใช้แรงนะคะ ยืดข้อเท้า แต่เราจะไม่พยายามกดปลายเท้าลงไปที่พื้นนะคะ ไม่งั้นอาจเป็นตะคริวได้นะ ใช้การยืดข้อเท้าค่ะ แล้วยกสะโพกขึ้นสูงนะคะ แล้วปลายเท้ามันจะแตะถึงพื้นได้เองค่ะ ค้างไว้ห้าลมหายใจค่ะ เราจะรู้สึกตึงบริเวณหัวไหล่นะคะ จากนั้นลดสะโพกวางลง step สุดท้ายค่ะ เราจะเหยียดแขนสองข้างนะคะ วางไว้ด้านหลังนะ ปลายนิ้วชี้เข้าหาลำตัวค่ะ คล้ายๆ option แรกที่เราตั้งเข่านะคะ แต่ว่าคราวนี้เราจะไม่ตั้งเข่าแล้ว เราจะเหยียดขาไว้ หายใจเข้าลึกๆค่ะ ยืดอกหมุนหัวไหล่แล้วยกสะโพกขึ้นมา จากนั้นยืดข้อเท้านะคะ พยายามยกสะโพกให้สูงแล้วยืดข้อเท้าไว้ค่ะ ปลายนิ้วจะแตะสัมผัสพื้นพอดีนะ ศีรษะผ่อนคลายนะคะ ไม่กดค้างมากเกินไปหรือว่าหงายศีรษะมากจนเกินไปนะคะ ให้ลำคออยู่ในแนวเดียวกับกระดูกสันหลังค่ะ ค้างไว้ห้าลมหายใจ ครบแล้วหายใจเข้าค่ะ หายใจออกลดสะโพกวางลง ถ้าไม่ซับซ้อนนะคะ มีสาม option นะคะ ลองกลับไปฝึกกันดูค่ะ Namaste.